ข้อ 8 ข้อใดมีทั้งอักษรควบและอักษรนำ ข้อ 1 จวัก ตลาด ข้อ 2 ขวาก ขลิบ ข้อ 3 ปลัด กวัก ข้อ 4 ขลุก จริง อ่ะ ทีนี้มาดูนะ เขาถามว่าข้อไหนอ่ะที่มีทั้งอักษรควบและอักษรนำ แสดงว่าก็ต้องมีอักษรควบตัวหนึ่ง อักษรนำตัวหนึ่งถูกปะคำว่าอักษรควบกับอักษรนำคืออะไร อักษรควบหมายความว่าตัวอักษรสองตัวที่ติดกันอ่ะจะออกเสียงพร้อมกันอย่างเช่นคำว่า ความ มันเป็นคอวอถูกไหม ก็คืออักษรควบก็คืออ่านไปพร้อมกัน แต่ถ้าอักษรนำมีเด่นๆสองอันคือ อนำยอ ตืด มีสี่ตัวคืออะไรนะ ยา แล้วก็อะไรอีก อยู่ อย่าง และก็อยากถูกไหม อันนี้คืออักษรนำ หรืออย่างหนึ่งก็คือใช้เป็นหอนำ อย่างเช่น หวาย อันนี้ก็ถือเป็นอักษรนำ หอนำอะไรก็แล้วแต่ถูกปะ หมาย อะไรก็ได้ หรือนอกจากนี้ก็เป็นคำว่า อย่างเช่น ขนม ก็คือมันเกิดจากค่ะ มันอ่านว่านม แต่จริงๆมันคือหนม มันมีหอหีบนำอยู่ตรงนี้ถูกปะอันนี้ก็เรียกว่าอักษรนำเหมือนกัน ที่เราก็เริ่มดูเลยทีละช้อยว่า ช้อยไหนมีทั้งอักษรควบและอักษรนำถูกปะมาดูที่ช้อยข้อ 1 จะหวัก มันมาจากจะวัก แล้วก็ตรงนี้มันต้องมีหอหีบ แสดงว่าตรงนี้มันก็คือ หอนำหรือเป็นอักษรนำเอง อันนี้ก็เหมือนกันตลาด อันนี้มันลาด แต่จริงๆมันต้องมีหอหีบอยู่ตรงนี้ก็เป็นหอนำเหมือนกัน ดูข้อ 2 ขวากกับคลิป ขวากมันคือขอวอที่อ่านไปพร้อมกันกับขอรอที่อ่านไปพร้อมกันถูกปะไม่ได้แบ่งมีหอหีบมานำหรือมีออ่างมานำ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอักษรควบทั้งคู่ ที่มาดูข้อ 3 ปะหลัดกับกวัก อันนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้ก็ไม่ใช่ขอโทษที ปะหลัดมันก็คือมีหอหีบนำอยู่ตรงนี้ถูกไหม อันนี้ก็ถือเป็นอักษรนำส่วนคำว่ากวักมันคือกว ก็คือเป็นอักษรควบนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้อักษรนำอันนี้อักษรควบ เพราะฉะนั้นข้อที่มีทั้งอักษรควบและอักษรนำก็คือข้อ 3 ทีนี้มาดูข้อ 4 ข้อ 4คำว่าขลุก คือมันขอไข่รอเรือรอลิงไปเลยถูกปะก็คืออักษรควบ ส่วนคำว่าจริง จริงมันมาจากอะไร มันไม่อ่านว่าจริงจริงอย่างนี้ถูกปะข้อนี้เขาเรียกว่าเป็นอักษรควบเลยนะ ควบไม่แท้ถูกปะเพราะฉะนั้นอ๋อควบไม่แท้นะ ก็เลยอ่านแค่จริง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอักษรควบทั้งสองอัน จากทั้งหมด 4 ข้อ ข้อที่มีอักษรควบ 1 คำ อักษรนำ1คำ มีเพียงข้อเดียวก็คือข้อ 3 นั่นเองนะ ตอบข้อ 3 นะคะ ข้อนี้